กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของลุงสม หนุ่มใหญ่วัยห้าสิบห้าปี แกอาศัยอยู่กับลูกสาว ส่วนเมียของแกตายไปเมื่อสองปีที่แล้ว ลุงสมผู้นี้เป็นคนที่มีความต้องการเรื่องอย่างว่าสูงมาก แต่ไม่ใช่ว่าผู้หญิงคนไหนก็ได้ที่ลุงสมเขาจะเอา เพราะว่าลุงสมแกเป็นคนที่มีสเปคสูงมาก ไม่ใช่เพียงแค่สวยอย่างเดียว ผู้หญิงคนนั้นจะต้องสวย แล้วก็อายุน้อยอีกด้วย วัยขบเพาะ วัยอ้ออลุงสมแกชอบเป็นพิเศษครับท่านผู้ฟัง ลุงสมแกจะรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งแกมีชื่อว่าป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วแกอายุรุ่นราวคราวเดียวกับลุงสม ป้าแจ๋วผู้นี้ทำหน้าที่เป็นแม่เล้าคอยจัดหาเด็กผู้หญิงให้กับบรรดาผู้ชายที่อารมณ์เปลี่ยวรวมทั้งลุงสมด้วย และทุกครั้งที่ป้าแจ๋วได้เด็กผู้หญิงอ้อๆหน้าตาดีๆรุ่นราวคราวลูกมาแกก็จะโทรติดต่อลุงสมทันทีเพราะลุงสมให้ราคาดีที่สุดนั่นเองครับ สวัสดีจ้าพี่สม อืมหวัดดีเว้ยแจ๋วเป็นไงบ้างอ่ะมีอะไรติดต่อมาแบบเนี้ยมีข่าวดีจะเล่าให้พี่ฟังหรือเปล่าอ่ะ มีจ้ะพี่แหม ใจร้อนจริงๆน้องนุ่งโทรหาไม่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเลยนะจ๊ะ เอาเอาก็ได้สบายดีหรือเปล่าจ๊ะแม่แจ๋ว จ้าพี่สมสบายดีจ้าแล้วพี่ละจ๊ะสบายดีหรือเปล่าอ่ะ ก็สบายดีแต่ว่าบางอย่างที่เคยกินช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้กินเลยบอกตรงๆว่าพี่หิวอ่ะจ้าน้องแจ๋ว หืมพี่สม ดูพูดเข้าอะไรละจ๊ะที่พี่ชอบกินน่ะ ก็อะไรอร่อยอร่อยเนื้ออ่อนๆกระดูกนิ่มๆกรอบๆอ่ะมีหรือเปล่าอ่ะฮะแจ๋วมีให้พี่กินหรือเปล่าเนี่ย ก็มีนะสิจ๊ะพี่เนี่ยมีเรื่องจะเล่าให้พี่ฟังด้วยนะจ๊ะพี่สม เรื่องอะไรอ่ะ คือว่ามีเด็กคนหนึ่งอ่ะอายุแค่สิบหกปีเองจ้ะพี่สมเนี่ยเพิ่งมาจากบ้านนอกสดๆร้อนๆเลยมาถึงเมื่อคืนนี้เองเด็กกับขี้ไคคอยังเต็มอยู่เลยจ้าเนี่ยต้องเอามาขัดสีฉวีวรรณเป็นการใหญ่ถึงจะดูดีอยากมาทำงานนะจ๊ะพี่งานอะไรก็ได้เห็นเขาว่าอย่างนั้นน่ะ อืมแหมงานแบบนี้นี่ทุกวันนี้มันหายาก ต้องสอนกันยกใหญ่นะเนี่ยแล้วว่าแต่ว่าเด็กอ่ะมันเคยหรือยังอ่ะ ยังไม่เคยเลยสิจ๊ะพี่เด็กมาจากบ้านนอกไม่เคยเลยจ้ะซิงซิงกริปเลยโอ้โห ซิงกริปเลยอย่างนั้นเหรอฮะแจ๋ว ใช่จ้ะพี่เด็กมันไม่เคยงานเลยอ่ะพี่เอาอย่างนี้ได้หรือเปล่าพี่สมเอาไงอ่ะ พี่สมจ๊ะพี่สมช่วยพาเด็กคนเนี้ยไปฝึกงานหน่อยได้หรือเปล่าอ่ะพี่โอ้ย แหม ถ้าฝึกงานก็ต้องดูด้วยว่าเด็กคนนี้ค่าฝึกงานมันแพงหรือเปล่าอ่ะ พี่จะไหวด้วยหรือเปล่าช่วงเนี้ยเงินทองก็ไม่ค่อยจะมีเลยอืมแจ๋วแพงหรือเปล่าเนี่ย ก็เด็กมันไม่เคยอ่ะ เออเอางี้ก็แล้วกันนะพี่สม แจ๋วขอสักสองหมื่นก็แล้วกัน โอ้แหมสองหมื่นราคาตึงไปหน่อยนะเนี่ยแม่แจ๋วเอาสักหมื่นห้าได้หรือเปล่าเล่านึกซะว่าช่วยเหลือกันน่ะ อุ๊ยแหมพี่สม คนรวยอย่างพี่อย่ามาต่อราคาลดลงสี่ซาห้าพันเลยจ้าฉันฟังแล้วฉันจะกระจี้หูอ่ะ เอาเอาเอาแหมพูดชมขนาดนี้สองหมื่นก็สองหมื่นแล้วว่าแต่ว่าจะเอาเด็กมาให้พี่ฝึกงานได้เมื่อไหร่ล่ะฮะแม่แจ๋ว โอ้ใจร้อนเหลือเกินนะจ๊ะพี่สมก็นั่นนะสิพี่อดอยากปากแห้งเฮ้ยไม่ใช่พี่ร้อนใจอยากจะสอนงานเด็กอ่ะเห็นว่าตั้งใจอยากจะทำงานตั้งแต่บ้านนอกเลยใช่ไหมล่ะ ใช่จ้ะพี่สมแต่ว่าเด็กอะทำงานหนักไม่ได้ทำโอทีไม่ได้นะจ๊ะพี่ โอ้ยแล้วได้กี่ครั้งอะ เต็มที่ก็สองครั้งก็แล้วกันสองหมื่นน่ะ โอ้แหมกระชั้นชิดไปหน่อยเอาเอาเอาถ้าอย่างนั้นก็พอได้ พี่อ่ะไม่ต้องถึงสองหรอกครั้งเดียวก็พอแต่ครั้งเดียวของพี่อ่ะคุณภาพนะจ๊ะไม่แจ๋ว <laughs> แหมหัวเราะชอบใจนะจ๊ะพี่สมและพี่สมจะมารับเด็กกี่โมงอ่ะ แน่วันนี้ลูกสาวพี่ออกจากบ้านก็ประมาณสี่โมงเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวสักห้าโมงพี่เดินทางถึงที่นั่นก็ไม่น่าจะเกินหกโมงอ่ะบอกเด็กอาบน้ำแต่งตัวปะแป้งหอมๆนะเดี๋ยวพี่จะไปรับ จ้าพี่สมถ้ายังไงวันนี้ก็เจอกันหกโมงเย็นนะจ๊ะ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเจอกันหกโมงเย็น <laughs> หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆลุงสมแกก็อาบน้ำแต่งตัวหล่อเนี้ยบ กะว่าให้น้องเบสลูกสาวของแกไปทำงานตอนสี่โมงแล้วแกจึงจะเดินทางทันทีและในระหว่างที่ลุงสมแกอาบน้ำเสร็จแกก็แต่งตัวหล่อพร้อมกับเดินผิวปากออกมาจากห้องลูกสาวแกเห็นว่าพ่ออารมณ์ดีก็เลยเอ่ยปากถามกับพ่อ พ่อวันนี้อารมณ์ดีเหลือเกินนะคะ โอ้ก็อารมณ์ดีนะสิพอดีว่าเพื่อนพ่ออ่ะนัดให้ไปเที่ยวอ่ะเนี่ยนัดกันตอนห้าโมงเดี๋ยวพ่อจะต้องรีบไปแล้วล่ะ เอ๊ะแต่ตอนเนี้ยมันสามโมงกว่าเองนี่ครับพ่อ โอ้ก็ใช่เดี๋ยวเพื่อนพ่อจะมารับอ่ะอืมพ่อก็จะนั่งรอตรงนี้แหละว่าแต่ว่าทักพ่อมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ก็ไม่มีหรอกจ้ะพ่อเห็นว่าพ่อแต่งตัวหล่อเหลือเกินน่ะก็เลยทักหรือว่าพ่อจะมีความรักคะเนี่ย โอ้ความลงความรักอะไรกันเบสลูกรักพ่ออายุปูนนี้แล้ว ไอ้เรื่องผู้หญิงผู้หญิงไอ้เรื่องหลับเรื่องนอนน่ะพ่อไม่คิดให้มันเกิดกามตัณหาไม่เก็บเอามาใส่ใจให้มันเป็นกิเลสหรอกลูกเนี่ยเพื่อนพ่อจะมารับเนี่ยก็คงจะชวนพ่อไปไหว้พระ ทุกวันเนี่ยเข้าวัดทำบุญถือศีลฟังเทศน์พ่อชอบแบบนี้ลูกเข้าวัดเข้าวากราบไหว้ครูบาอาจารย์กราบไหว้หลวงพ่อหลวงตา เนี่ยคนเรามันก็แค่นี้เลยลูกแก่ตัวไปแล้วอ่ะพ่อไม่หวังอย่างอื่นหวังแค่อยากเห็นลูกสาวของพ่อมีความสุขส่วนพ่อหลังจากเนี้ยก็อยากจะไปบวชอยากจะเข้าวัดเข้าวาถือศีลปฏิบัติธรรมมาลูก อุ้ยดีจังเลยนะจ๊ะพ่อไม่นึกเลยอะว่าพ่อจะมีความคิดที่ประเสริฐขนาดเนี้ยเนี่ยคนที่ตลาดเขาลือกันว่าพ่อชอบเด็กอ้อๆอะเบสยังไม่เชื่อเลยนะจ๊ะ โอ้ยพวกไหนปากดีปากเสียเนี่ยแอปแป้เดี๋ยวจะตบปากมันซะเลยหน่อยอยู่ดีไม่ว่าดี พ่อธรรมะธรรมโมเฮ้ยไม่ใช่ธรรมะธรรมโมขนาดเนี้ยผู้ยงผู้หญิงอะไรอะอ้ออ้อแอะแอะอะไรอะพ่อไม่สนใจหรอกไอ้เรื่องนั้นมันเป็นเวรเป็นกรรมบาปเหลือเกินน่ะไปเอาเด็กรุ่นราวคราวหลานน่ะเด็กวัยอ้ออ้อวัยขบเพาะพ่อไม่สนใจหรอกลูกนะเบสต้องเชื่อพ่อนะลูก จะพ่อเบสเชื่อพ่อตลอดอ่ะก็พ่อไม่เคยไปไหนเลยอ่ะ วันๆก็อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนแบบเนี้ยถ้าเบสไม่เชื่อพ่อแล้วเบสจะเชื่อใครละจ๊ะ ใช่ใช่แล้วลูกดีแล้วล่ะเอาแล้วว่าแต่ว่าจะไปทำงานตอนไหนเนี่ยคุยกับพ่อซะตั้งนานน่ะ ก็ว่าจะไปเดี๋ยวนี้แล้วจ้ะพ่อใกล้สี่โมงแล้วถ้างั้นเบสเดินทางก่อนนะจ๊ะพ่อไปเที่ยวสนุกนะจ๊ะพ่อกราบหลวงพ่อแทนเบสด้วยนะ จ้าจ้าเดี๋ยวพ่อจะบอกให้เนี่ยไปหาหลวงพ่อทุกครั้งอ่ะท่านก็บอกอ่ะท่านก็ถามหาเบสพ่ออ่ะก็เล่าให้ฟังตลอดเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อนพ่อพาไปที่ไหนก็แล้วแต่อ่ะเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวพ่อจะแวะผ่านวัดและพ่อจะเข้าไปสนทนาธรรมกับหลวงพ่อเขาด้วยนะ จ้ะพ่อถ้าอย่างนั้นเบสไปก่อนนะจ๊ะ อืมอืมเดินทางปลอดภัยนะลูกนะ จ้ะพ่อ หลังจากที่เบสเดินทางไปทำงานแล้วลุงสมแกก็เห็นว่าทางค่อนข้างจะโปร่งแกก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็ต่อสายตรงไปหาเพื่อนรักรุ่นน้องของแก เอ้ยไอ้ลักมึงทำอะไรอยู่วะ ไม่ได้ทำอะไรครับพี่สมพี่สมว่าไงอ่ะโทรหาผมอ่ะ เอ้ยลักเนี่ยพอดีว่าเจ๊แจ๋วว่าโทรมาหาพี่มันบอกว่ามีเด็กมาใหม่จะมาฝึกงานติดต่อพี่คนแรกเลย เอ้า แจ๋วเลยสิพี่แหมเด็กรุ่นเดิมหรือเปล่าครับอืมก็ต้องเหมือนเดิมสิวะพี่อ่ะถ้าอายุเกินสิบแปดไม่เอาเด็ดขาดเว้ย เนี่ยเจ๊แจ๋วโทรหาพี่มาตอนสายนี่เองเอ้ยไอ้ลัก เอ็งไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยสิวะ โอ้ยพี่สมวันนี้ผมไม่ค่อยว่างครับพี่พอดีว่าเป็นห่วงบ้านไม่มีคนเฝ้านะครับ เมียผมไม่ค่อยอยากให้ออกจากบ้านครับพี่ช่วงเนี้ยเอ้ยทำไมวะมึงไปทำตัวให้มีพิรุธหรือเปล่าเนี่ยเมียมึงจับได้หรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยลักอะไอ้ป๊อตไอ้ปอดแหก ไม่ใช่พี่สม แหมเพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยผมเป็นห่วงบ้านนะครับผมไม่ค่อยอยู่บ้านเลยกลัวว่าขโมยขโจรมันจะขึ้นบ้านเนี่ยเมียผมไปขายของที่ตลาดนัดผมต้องเฝ้าบ้านคนเดียวนะครับพี่ ผมไปไม่ได้แล้วครับพี่สม เอ้ย แหมไปหน่อยเถอะวะไปเป็นเพื่อนข้าหน่อย นี่ข้าเตรียมเงินน่ะเอาไว้เที่ยวให้เองด้วยนะ กะว่าจะจัดให้เองแจ่มๆสักหนึ่งคนน่ะอ๋อไอ้รักเอ้ยจริงหรือเปล่าครับพี่สมจริงสิวะข้าเคยโกหกเองหรือไงอ่ะ ไม่เคยนะสิครับว่าแต่ว่าพี่จะเลี้ยงเด็กผมหนึ่งคนจริงหรือเปล่าครับเนี่ยก็จริงอะสิแล้วไปได้หรือเปล่าวะ พี่จะมารับผมตอนไหนครับพี่สมก็ข้าจะออกจากบ้านเลยไปถึงเองก็ใช้เวลาไม่เกินยี่สิบนาทีหรอก ครับครับพี่เดี๋ยวผมอาบน้ำสามขันเดี๋ยวผมรอพี่เลยนะครับเออให้มันได้อย่างนี้สิวะเดี๋ยวข้าจะรีบไปเว้ยไอ้รัก ครับพี่สมเดี๋ยวผมจะรอนะครับพี่ หลังจากนั้นลุงสมก็เดินทางไปรับไอ้รักถึงที่บ้านเอ้ยขึ้นรถเว้ยไอ้รัก ครับพี่สมแหมพี่สมมาเร็วจริงๆนะครับเนี่ยมันก็ต้องเร็วสิวะข้าต้องรีบเว้ยแหมใจจะขาดแล้วเนี่ย เนี่ยอีแจ๋วว่ามันบอกว่าเด็กเนี่ยไม่เคยผ่านงานมาเลย เมื่อคืนเนี่ยเพิ่งมาถึงจับอาบน้ำถูขี้ไคลคออ่ะสงสัยว่าเด็กยังจะไม่เคยจริงๆนะละเว้ย โหยพี่ได้ของดีตลอดเลยนะครับพี่สมเนี่ยอืมก็ต้องกล้าจ่ายอ่ะถ้าไม่กล้าจ่ายมันจะได้เหรอวะไอ้รัก แล้วอีแจ๋วมันเอาเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่ มันก็เอาค่าสองหมื่นอ่ะ อุ้ยสองหมื่นเด็กซิงซิงนี่ไม่ถือว่าแพงนะครับพี่สมมันจะไปแพงอะไรหรอวะชีวิตคนทั้งคนกว่าจะโตมาได้กว่าพ่อแม่จะเลี้ยงมาโตขนาดเนี้ยค่าจ่ายแค่สองหมื่นถือว่าประหยัดมากๆเว้ยไอ้รัก พี่ฉลาดจริงๆนะครับพี่สมมันก็มาแน่นอนอยู่แล้วข้ามันของแท้เว้ย หลังจากนั้นลุงสมกับไอ้รักก็เดินทางมาถึงบ้านของป้าแจ๋ว แจ๋วน้องรักทำอะไรอยู่วะ ก็รอพี่นั่นแหละฮะทำไมมาช้าเหลือเกินล่ะจ๊ะพี่สมก็พี่ไปรับเพื่อนมาด้วยนี่สินี่ไงอุ๊ยหวัดดีจ้ะพี่รักพี่รักมาด้วยเหรอคะ ก็ใช่นะสิเจ๊เนี่ยเป็นไงได้ยินข่าวว่าส่งเด็กให้พี่สมเขาว่าแหมถูกใจพี่เขามากเลยเนี่ยตอนอยู่ในรถอ่ะเล่าบรรยายสรรพคุณให้พี่ฟังเยอะแยะมากมายเลยก็เลยต้องมาดูกับตาตัวเองเนี่ยทีแรกพี่กะไปวัดนะเนี่ยแม่แจ๋วไม่ได้กะมาที่นี่นะพี่สองคนน่ะนัดกันว่าจะไปทำบุญกับหลวงพ่อที่วัดแต่พอว่าแจ๋วโทรมาก็เลยมาหาเลยเออจริงเหรอเนี่ยพี่รัก จริงสิ จริงจริงอย่างที่ไอ้รักมันพูดนั่นแหละอ๋อแจ๋ว ทีแรกกับพี่อ่ะจะไปทำบุญที่วัดกัน แต่แจ๋วโทรมาเห็นว่าสำคัญกว่าพี่ก็เลยรีบมาที่เนี่ย จ้าถ้าอย่างนั้นพี่สองคนก็นั่งก่อนนะจ๊ะพี่สมพี่รัก เอาโอเค รีบไปตามเด็กมาเรียกพี่สองคนเอาเว้นวรรคด้วยนะเรียกว่าพี่สมกับพี่รักนะห้ามเรียกว่าพี่สมรักนะรู้หรือเปล่า จ้าพี่สมพี่รัก เดี๋ยวฉันจะตามเด็กมานั่งรอแป๊บกินน้ำหวานๆใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะพี่จ้าจ้ารีบมาแล้วกันพี่ร้อนใจเหลือเกินพี่รีบ จ้าพี่สม หลังจากนั้นยายแจ๋วก็หายไปเพียงครู่หนึ่งแล้วแกก็เดินออกมาพร้อมกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาน่ารักสดใสเหลือเกิน อายุอานามไม่น่าจะเกินสิบเจ็ดปี มาแล้วจ้าพี่สมพี่รัก นี่จ้าน้องปู น้องปูสาวน้อยบ้านนาเพิ่งออกจากรูมาเมื่อคืนนี้เองจ้าฝากให้พี่สมอ่ะช่วยเอาไปฝึกงานด้วยนะจ้าน้องอ่ะเป็นเด็กบ้านนอก บางครั้งอ่ะอาจจะพูดถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง พี่สมอ่ะให้อภัยน้องปูเขาด้วยนะ น้องปูจ้าสวัสดีพี่สมเขาซะสิ สวัสดีจ้าพี่สม อืมน้องปูแหม่น่ารักเหลือเกินโหยขาวโบ๊ะเลยอะ ใช่จริง ๆ ครับพี่สมสุดยอดเลยครับ เนี่ยสุดยอดกว่าที่พี่บรรยายสรรพคุณให้ผมฟังในรถอีกนะครับ อืมเอาเอาน้องปูมานั่งข้างๆพี่นะ ค่ะ พี่สม นี่ แจ๋วหาเด็กแจ่มๆเอาแบบว่าเกรดโอเคโอเค เอามาให้รักเขาสักคนหนึ่งสิจะได้เป็นเพื่อนนั่งคุยกัน เนี่ย เอาน้องปูมานั่งคนเดียวเนี่ยกลัวว่าจะอายอ่ะ จ้า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะตามมาอีกสักคนนะจ๊ะ พี่รักรอเดี๋ยวนะจ๊ะพี่ ได้ได้ได้เจ๊เอาแจ่มๆนะเอ่ออายุอานามฉันไม่เกี่ยงอะขอให้สวย เอาที่นมใหญ่ๆนะเจ๊นะ ตายปฏิแก๊สนมใหญ่ๆว่าสั้น หืมพูดจาหยาบคาย เดี๋ยวจะเอารุ่นที่แบบหนีบหน้าได้เลยมาให้อ่ะ เอาหรือเปล่าอ่ะพี่รัก ได้ได้รุ่นนั้นอ่ะ เอามาเลย พี่ชอบพวกเหลาชาย <laughs> หลังจากนั้นยายแจ๋วก็หายไปครู่หนึ่งแล้วเธอก็เดินกลับมาพร้อมกับเด็กผู้หญิงอีกคนนึง ซึ่งอายุอานามก็ไม่น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบ ปี มาแล้วจ้าพี่รัก เนี่ย น้องเขาถูกใจหรือเปล่า เนี่ยสเปคของพี่ที่ดูหามาให้เลย ดูสิ นมแต่ละข้างอ่ะ ใหญ่กว่าหัวพี่อีกจ้าพี่รัก โอ้ย ถูกใจพี่เหลือเกิน มามาเอามานั่งข้างๆพี่นะ Sit down please ป่าน้องเก๋ไปนั่งข้างๆพี่รักเขานะจ๊ะ จ้าแม่ หลังจากนั้นยายแจ๋วก็เอาเหล้าเอาเบียร์เอาเครื่องดื่ม เอาอาหารมาให้กับทุกๆคนกินกัน หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง รู้สึกว่าลุงสมแกจะอดรนทนไม่ไหว แกหมายมั่นปั้นมือมาจากบ้าน แกจึงได้เอ่ยปากพูดกับน้องปู เออ นี่น้องปู จ้าพี่สม น้องปูคือว่าพี่อ่ะทนไม่ไหวแล้วว่ะ ทนไม่ไหวเรื่องอะไรคะ ก็แหมปูสวยเหลือเกินน่ะ อดใจไม่ไหวแล้ว น้องปู แหมเราไปข้างนอกด้วยกันสักแป๊บได้หรือเปล่าจ๊ะ ไปไหนล่ะคะพี่สม แต่ว่าปูขอบอกพี่สมสักอย่างได้ไหมคะ บอกอะไรอ่ะ เนี่ย เจ๊แป๋วก็บอกตั้งหลายอย่างแล้วว่า ปูยังจะบอกอะไรพี่อีกอ่ะ อย่าบอกนานได้หรือเปล่าเนี่ย พี่กลัวมันจะเสียเวลา จ้าพี่สมถ้างั้นปูจะรีบบอกนะจ๊ะ คือว่าพี่สมจ๊ะไอเรื่องแบบนี้ปูไม่เคยอ่ะกลัวว่าพี่สมมาจะมาเสียเวลาสอนปู ปูอายเหลือเกินค่ะ ที่ผู้หญิงไร้เดียงสาแบบปูอ่ะจะต้องมาเป็นภาระให้ผู้ชายที่มีจิตใจดีงามอย่างพี่สมอ่ะต้องมาขัดมาเกลาให้พี่สมฝึกงานให้อ่ะ ปูรู้สึกเกรงใจเหลือเกินค่ะ ปูเนี่ยแย่จริงๆเลยนะคะ โอ้ยพูดจาแบบนี้แอปแป้ปฏิกีโหยชอบเหลือเกิน เนี่ยทนไม่ไหวแล้วดูสิแข็งโป๊กไปหมดแล้วว่า อะไรแข็งเหรอจ๊ะพี่สมพูดน่าเกลียดเหลือเกินน่ะพูดลามกหรือเปล่าคะเนี่ยแอปแป้ ไม่อะ ไม่พี่หมายถึงหัวเข่าพี่แข็งอะแข็งไปหมดแล้วมันต้องออกเดินยืดเส้นยืดสายบ้างปะน้องปูเรารีบไปแล้วเราก็รีบมานะจ๊ะ จ้ะก็ได้ค่ะพี่สมถ้าอย่างนั้นน่ะปูอ่ะก็ขอให้พี่สมช่วยสั่งสอนช่วยบอกกล่าวปูด้วยนะคะปูซิงค่ะ โอเครีบไปเถอะแหมพี่น้ำเดินไปหมดแล้วเนี่ย เอ้ยแจ๋วแจ๋วอยู่ไหนอะ จ๋าพี่สม ปะ รีบพาพี่ไปส่งที่รีสอร์ทเถอะพี่ทนไม่ไหวแล้วเนี่ยน้ำล้นหัวหมดแล้วอะปวดหัวด้วยตอนเนี้ยปืดปัดปืดปัดไปหมดแล้วว่ะ จ้าเดี๋ยวฉันจะพาพี่ไปเดี๋ยวนี้แหละ หลังจากนั้นยายแจ๋วก็ได้พาลุงสมกับน้องปูมาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆหลังจากนั้นแกก็เดินทางกลับ เสร็จธุระแล้วก็โทรบอกหนูนะจ๊ะพี่สม ได้ได้รีบไปเถอะเดี๋ยวพี่จะเข้าห้องเลย จ้าพี่สม ป่ะน้องปูเข้าห้องกัน จ้าพี่สม หลังจากนั้นลุงสมก็ได้ทำการปลดเปลื้องอาภรณ์ทุกชิ้นของน้องปูจนน้องปูเหลือเพียงร่างกายเปลือยเปล่าล่อนจ้อนอุ้ยสวยงามเหลือเกินเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่โอ้ปฏิแก๊สงามอีหลีอีหลอ โธ่พี่สมอย่าจ้องปูขนาดนั้นสิคะปูอายพี่สมจะทำอะไรก็ทำเถอะนะคะปูยอมค่ะ โอ้ยเอาละเอาละถ้าอย่างนั้นก็นอนลงก็แล้วกันเดี๋ยวพี่ขอจัดการเลย เอา พี่สมไม่อาบน้ำก่อนเหรอคะ เอาก็ได้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นอาบน้ำก่อนก็แล้วกันนะ อาบน้ำให้ตัวเย็นๆตัวหอมๆชื่นใจชื่นใจอ่ะ จ้าพี่สมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวปูอาบน้ำให้นะคะ อุ้ยไหนบอกว่าไม่เคยกับผู้ชายอ่ะกล้าอาบน้ำให้ขนาดเนี้ยแสดงว่าไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่หรอกค่ะ ปูว่าเพิ่งทำครั้งนี้ครั้งแรกพี่สมดีกับปูปูก็เลยอยากจะบริการพี่สมให้ถึงใจให้พี่สมประทับใจพี่สมจะได้มาหาปูบ่อยๆยังไงล่ะคะ โอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็แจ๋วเลย <laughs> ถ้าอย่างนั้นพี่สมอ่ะเข้าไปในห้องน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวปูเปลี่ยนสภาพแป๊บเดี๋ยวตามไปค่ะได้ได้ได้โอเค เดี๋ยวพี่เข้าไปอาบน้ำก่อนอย่าลืมเข้าไปถูหลังให้พี่ล่ะ จ้าพี่สม และหลังจากที่ลุงสมเข้าไปในห้องน้ำสิ่งที่แกไม่คาดคิดมันเป็นความซวยที่สุดในชีวิตของแกครับท่านผู้ฟัง หลังจากนั้นน้องปูก็ส่งข้อความไปหาเพื่อนของเธอ เนื้อความของข้อความนั้นมันบอกว่าให้เพื่อนพาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่รีสอร์ทแห่งนี้และทำการจับกุมลุงสมเพราะว่าตอนนี้ลุงสมได้บังคับขืนใจเธออยู่ พอส่งข้อความให้เพื่อนเธอเสร็จแล้วปูก็ถอดเสื้อผ้าออก แล้วเธอก็เหลือเพียงแค่ร่างกายเปลือยเปล่าหลังจากนั้นเธอก็เดินเข้าไปในห้องน้ำกับลุงสม พร้อมกับอาบน้ำชำระให้ลุงสมทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียว ลุงสมแกถูกใจมากไม่คิดว่าเกิดมาชาติหนึ่งจะมีใครบริการให้แกได้ดีขนาดนี้โอ้ยสมใจจริงๆเลยปูเอ้ยตั้งแต่เกิดมาไม่มีใครเลยทำให้พี่ดีขนาดเนี้ย ทำให้ดีทุกซอกทุกมุมเลยโอ้ยตื่นเต้นเหลือเกินน่ะเนี่ยบอกตรงๆว่าพี่เสียววูบวาบไปทั้งตัวเลยจ้า จ้าพี่สมเดี๋ยวพี่อ่ะจะเสียววูบวาบมากกว่านี้อีกนะจ๊ะอ่ะโอเค อาบเสร็จแล้วเนี่ยรีบออกไปเถอะนะจ๊ะพี่ร้อนใจจะแย่อยู่แล้วว่า จ้าพี่สมพี่สมออกไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวหนูขอล้างตัวอีกแป๊บนึงจ้าจ้าเดี๋ยวพี่จะเช็ดตัวแห้งๆเดี๋ยวพี่จะแผ่สองสลึงรอปูเลย <laughs> จ้าพี่สมไปเร็วๆเลยจ้ะพี่เดี๋ยวหนูตามไปนะจ๊ะโอเค หลังจากนั้นลุงสมก็เช็ดตัวจนแห้ง แกนอนแผ่สองสลึงอ้าแขนอ้าขาสภาพน่าเกลียดจริงๆอุ๊ยวายตายแล้วนอนแผ่อ้าซ่าน่ากลัวจริงๆนะคะพี่สมแล้วปูต้องทำยังไงคะเนี่ย ก็เข้ามาเลยเข้ามาได้เลยพี่พร้อมแล้ว เออพี่เราเล่นเกมกันดีหรือเปล่าวะ เกมอะไรอีกอ่ะ เกมตื่นเต้นตื่นเต้นนะจ๊ะพี่สมเอาเป็นเกมตำรวจจับโจรดีไหม พี่สมเป็นตำรวจ แล้วปูอ่ะก็เป็นโจรสาวโจรสาวไม่ใส่อะไรอะจ้า ปูอะจะวิ่งให้พี่ไล่จับเอาหรือเปล่าจ๊ะเอ้ยทำไมต้องเล่นแบบนี้ด้วยอ่ะ ก็มันตื่นเต้นนี่จ้าพี่สมนะ ปูอยากลองดูอ่ะอยากโดนจับกุมอยากโดนเจ้าหน้าที่จับกุมนะจ๊ะโอ้ ก็ได้ก็ได้เอาเลยถ้าอย่างนั้นก็เอาเลยวิ่งหนีพี่เลย ตอนวิ่งอ่ะเดี๋ยวปูจะตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเป็นการสร้างอารมณ์ให้พี่สมด้วยนะแหมเอาอย่างนั้นเหรอสมบทบาทจริงๆเอาเอาเอาและน่าจะตื่นเต้นดีด้วยเอาเลยเอาเลยถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยนะจ๊ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้ามีคนจะข่มขืนฉันช่วยด้วยจ้า เอ้ย ปูทำไมถึงตะโกนว่ามีใครจะข่มขืนฉันล่ะ ให้พี่รับบทเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ ใช่จ้ะพี่สม พูดผิด โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ใครอยู่ข้างนอกช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย หยุด เนี่ย ให้พี่จับกุมซะดีๆ ตอนเนี้ยพี่ล้อมปูไว้หมดแล้ว <laughs> ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที และหลังจากที่ปูตะโกนออกไปอย่างสุดเสียง ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการพังประตูเข้ามา และภาพที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าทุกคนก็คือลุงสม แกกำลังยื้อยุดฉุดกระชากปูที่อยู่ในสภาพเปลือยเปล่า ให้ขึ้นไปอยู่บนเตียงกับแก หยุด ไอ้ลุงลามก นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ได้ล้อมที่นี่หมดแล้ว เอ้ย นี่มันเรื่องอะไรเนี่ยตำรวจอะไรอะตำรวจมาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย เราได้รับแจ้งมาว่ามีผู้หญิงถูกหลอกมาที่เนี่ย เราก็เลยตามมาดู จริงอย่างที่ว่าจริง ๆ ด้วย ขับรถผ่านมา ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนให้ช่วย ไม่นึกเลยว่าลุงแก่ขนาดเนี้ยยังทำตัวลามกอยู่ได้อะโอ้ย นี่ฉันถูกจับเหรอเนี่ย ใช่ลุง ลุงถูกจับแล้ว ลุงไปแก้ตัวที่โรงพักก่อนก็แล้วกันไปะน้องใส่เสื้อผ้า พี่มาช่วยแล้วครับ ค่ะพี่ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าไม่ได้พี่อ่ะรับรองเลยว่าหนูอ่ะคงจะถูกไอ้แก่เนี่ยย่ำยีแน่เลยค่ะ หลังจากนั้นลุงสมก็ถูกนำตัวไปที่โรงพัก แต่ว่าดีครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วปูเนี่ย เธออายุ สิบเก้า ปีแล้ว เพียงแต่เธอหน้าตาเด็ก แล้วก็ตัวเล็ก ก็เลยเข้าใจว่าเธอน่ะเป็นเด็ก แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ เธออายุ สิบเก้า ปีแล้ว วันนั้นลุงสมเสียเงินให้กับปูถึง ห้าแสน บาทด้วยกัน เป็นค่าทำขวัญ แล้วก็เป็นค่าที่ปูจะไม่เอาเรื่องกับแก แกยอมทุกอย่าง ขอให้แกรอดพ้นจากคดีได้ และหลังจากนั้นเป็นต้นมาลุงสม แกก็ไม่เคยเที่ยวเรื่องอย่างว่าอีกเลย ผู้หญิงสวยๆ เด็กอ้อๆวัยขบเพาะ ใครติดต่อมาให้แก แกก็ไม่เอา แกหันหลังให้กับอบายมุขทุกชนิด แล้วแกก็หันหน้าเข้าวัด อย่างที่แกเคยพูดไว้กับน้องเบส ลูกสาวของแกนั่นแหละครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ